ไม่น่าเชื่อว่ากาต้มน้ำอัจฉริยะที่ใช้ทุกวันนั้น กลับเป็นช่องทางให้แฮกเกอร์เจาะ Wi-Fi ในบ้านได้ หลายคนคงสงสัยทำไมอุปกรณ์ชงกาแฟถึงมีพิษภัยได้ขนาดนั้น เพราะอุปกรณ์ IoT จำนวนมากมักเน้นความสะดวกมากกว่าความปลอดภัย กาต้มน้ำเหล่านี้มีไมโครคอนโทรลเลอร์และโมดูล Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เมื่อผู้ไม่หวังดีพบช่องโหว่ เช่น รหัสผ่านอ่อนแอ ก็สามารถยึดการควบคุมกาต้มน้ำได้ จากนั้นมันจะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือสอดแนม สแกนหาอุปกรณ์อื่น ๆ ในเครือข่าย Wi-Fi นักวิจัยด้านไซเบอร์ เคยสาธิตการใช้กาต้มน้ำบางรุ่น ดักฟังข้อมูลในบ้านได้จริง งานวิจัยพบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของอุปกรณ์ IoT ทั่วไป มีช่องโหว่ร้ายแรงพร้อมถูกโจมตี ลองคิดดูว่าข้อมูลส่วนตัวอาจถูกขโมยเพียงเพราะกาต้มน้ำไม่ปลอดภัย นี่คือภัยเงียบที่ทุกคนควรตระหนักในโลกดิจิทัล ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ